สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน กัญจนา Canada Channel สวัสดีค่ะ นี่ก็ ชมป่าค่ะทุกท่านขา หิมะ ตกทั้งวันทั้งคืน ป่าก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ มีแต่หิมะค่ะ ขาวไปด้วยหิมะนะคะทุกท่านค่ะ นี่นะคะ ดูดอกอันนี้ หิมะเกาะ สวยไหมคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ